สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับที่แล้วนะครับนะทำโครงหลังคาเสร็จไปแล้วนะครับนะโครงหลังคาแผ่นใสโปร่งแสงนะครับนะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ตัวนี้เนี่ย เราเวลาเราตัดนะครับ เราสามารถตัดด้วยคัตเตอร์ได้เลยนะครับนะแต่ว่าจะ ตัดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็คือว่ามันจะแข็งกว่าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดต้องระวังมือนิดนึงนะครับนะ ก็วัสดุที่เอามาติดนะครับนะยึดติดด้วย ผมใช้กาวซิลิโคนนะครับ ยิงเลยนะครับนะโดยไม่ใช้ตะปูอะไรน็อตเนิตอะไรไม่ต้องเลยนะครับนะ จริงๆแล้วกาวซิลิโคนก็อยู่ครับนะ เนี่ยครับมาเริ่มจากการตัดก่อนเลยนะครับนะ นะครับตัดก็ตัดไม่ยากนะครับนะ แต่เนื้อมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ทำการตัดเลยครับนะ จริงๆจะตัดให้ทะลุไปเลยก็ได้นะครับนะมันจะเป็น2ชั้นอยู่นะครับ หรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับนะแล้วแต่ใครถนัดอะไรนะครับ นะ นะครับตัดกรีด2ครั้งให้ทะลุไปเลยก็ได้ครับ นะครับเสร็จแล้วก็ตกแต่งนิดนึงนะครับ ตกแต่งก็ใช้คัตเตอร์นี่แหละครับตกแต่งนะ นะครับสามารถขูดๆตัดๆออกได้เลยนะครับ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดครับทำความสะอาดโครงนะ เพราะว่าเราจะติดกาวนะครับเราก็เลยต้องทำความสะอาดก่อนนะ ก็ทำความสะอาดก็ น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะครับเช็ดก่อนทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเอาน้ำเปล่าเช็ดซ้ำอีกทีนะครับมันจะได้ติดดีนะครับ อันนี้บากทำร่องนะครับ เพื่อที่จะหลบไอตัวลวดลังนะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็ทดลองวางก่อนเลยนะครับ ทดลองวางก่อนวางจนพอใจนะครับ นะ แล้วก็ ถ้าไม่พอใจก็กลับมาตกแต่งอีกทีครับ นะ ตัดตกแต่งนะอันนี้ผมทดลองนะครับทดลองตัดเรื่อยๆดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ สรุปก็ตัดได้เหมือนกันนะครับนะแต่ต้องไปเลื่อยฟันถี่นิดนึงนะครับ ฟันละเอียดนะฮะแต่ว่า คัตเตอร์ง่ายกว่าครับบอกตรงๆเลยนะ เพราะว่าตัดกับเลื่อยเนี่ยมันจะเป็น รอยไม่เรียบนะครับเป็นรอยฟันเลื่อยนะฮะ จากนั้นก็ขึ้นเลยครับ เรายกขึ้นไปให้หมดก่อนนะครับ ยกขึ้นไปจัดเรียงนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะต้อง อยู่ครึ่งหนึ่งของตัวเหล็กนะครับ นั่นนะครับครึ่งหนึ่งนะตรงที่มือจับนะครับ คือต้องติดแผ่นละครึ่ง นะครับจากนั้นก็ยิงกาวเลยครับ ก็ยิงซิลิโคนไว้ก่อนเลยนะครับนะ ยิงให้เป็นแนวเลยนะครับ ยิงไม่ต้องเยอะมากนะครับยิงแค่เส้นเดียวก็พอนะครับ นะ เพราะเดี๋ยวเวลามันกดแนบสนิทแล้วเนี่ยกาวมันจะเลอะเทอะนะครับ นะเวลาเอาเข้านะครับอย่าลูดเข้าไปนะครับนะไม่งั้นกาวจะเลอะแบบของผมเนี่ยนะครับนะมันเลอะแล้วพาดมันเลอะนะครับ แต่เลอะเขาไม่มีปัญหาครับเช็ดออกได้นะฮะ เช็ดออกก็วิธีเช็ดก็ไม่ยากครับน้ำยาล้างจานครับผม น้ำยาล้างจานนะครับผสมน้ำแล้วก็ชุบใส่ฟองน้ำหรือผ้าก็ได้ครับนะ จากนั้นเช็ดได้เลยครับ ลูบทำความสะอาดได้เลยนะมันก็ลูบมันก็ออกหมดนะครับ เราก็ต้องหาอะไรหนักๆถ่วงไว้นิดนึงนะครับกันมัน โก่งนะครับ ต้องถ่วงไว้ก่อนนะฮะให้มันสนิทให้กาวเซ็ตตัวก่อนนะครับ นะครับนะจากนั้นก็เช็ดเลยนะครับ นะเช็ดผ้าขนหนูนี่แหละครับผ้าเช็ดมือนี่นะครับ นะ ชุบน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็เช็ด จากนั้นก็แผ่นที่เหลือขึ้นครับ นะ ขึ้นเสร็จแล้วก็ยิงกาวนะครับ แผ่นนี้ผมขึ้นทีหลังขึ้นก่อนนะครับแล้วยิงกาวทีหลังนะ ก็เหมือนกันแหละครับนะ แต่ว่ามันสบายหน่อยตรงมันไม่ต้องเช็ดนะครับ แล้วแต่ใครถนัดวิธีไหนนะครับ ถ้ายิงกาวก่อนมันก็เราดูรายละเอียดได้นะครับว่ายิงทั่วหรือไม่ทั่วนะ ตำแหน่งที่ยิงมันเยอะหรือว่ามันน้อยไปอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับนะแต่ถ้ายิงทีหลังเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ว่าก็ยิงให้เต็มเต็มไว้ก่อนนะฮะ นะครับได้งานออกมาเป็นเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะครับอายุการใช้งานเนี่ยนานพอสมควรเลยละครับนะหลายปีเลยนะครับนะขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ